เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ สี่สิบ ค่าผูกปี้ตรงกับข้อใดมากที่สุด หนึ่ง ภาษีการขนสินค้าผ่านด่านทั้งทางบกและทางน้ำ สอง สิ่งสิ่งของหรือสินค้าที่ไพร่นำมามอบให้แทนการถูกเกณฑ์แรงงาน สาม ภาษีที่เก็บจากราษฎรที่ทำสวน สี่ ภาษีปากเรือ ห้า ภาษีที่เก็บจากชาวจีนที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปที่ไม่ต้องการถูกเกณฑ์แรงงาน ข้อนี้นะเขาก็ถามตรงตัวอีกเหมือนกันนะ ถ้าเรารู้เราก็ตอบได้ทันทีเลยนะ อย่างที่บอกไปประวัติศาสตร์ไทย เราจะต้องจำให้ได้นะ จำได้ปุ๊บตอบได้ปั๊บนะ ไม่มีการวิเคราะห์อะไรเลยเนาะ ค่าผูกปี้เนี่ย คือเงินที่เก็บจากชาวจีนที่อพยพและเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะ เก็บขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาถามว่าค่าผูกปี้ตรงกับข้อใดมากที่สุดเนาะ ภาษีการขนส่งสินค้าผ่านด่านทั้งทางบกและทางน้ำ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับชาวจีนเนาะ เพราะฉะนั้นผิด สิ่งของหรือสินค้าหรือสินค้าที่ไพร่นำมามอบให้แทนการถูกเกณฑ์แรงงาน อันนี้ก็ไม่ถูกเนาะ ภาษีที่เก็บจากราษฎรที่ทำสวน อันนี้ก็ไม่ถูกเนาะ ภาษีปากเรือ อันนี้ก็ไม่ใช่เนาะ ภาษีที่เก็บจากชาวจีนที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ที่ไม่ต้องการถูกเกณฑ์แรงงาน อันนี้ถูกเนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อที่ห้านะ ค่าผูกปี้คือเงินที่เก็บจากชาวจีนที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ที่ไม่ต้องการถูกเกณฑ์แรงงานนะ ก็คือคนจีนที่อพยพเข้ามาอยู่อาศัยในไทยเนี่ย ทำอาชีพประกอบอาชีพค้าขายในประเทศไทย ก็เหมือนการเก็บภาษีนะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อที่ สี่สิบ คำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อที่ห้าค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้ดีเกือบพลาดแล้วเชียว ข้อไหนดีอย่าลืมจดนะคะ